วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นางพาตีเมาะ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญแจกันดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่จ่าสิบเอกสำราญศักดา และอาสาสมัครทหารพรานทัดพงษ์เอี่ยมสุวรรณ กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบสี่ และนายฟุรกร อาแว ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด บริเวณทางหลวงหมายเลข สี่สิบสอง บริเวณบ้านราวอ หมู่ สี่ ตำบลกระหวะ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ระหว่างเดินทางไปรับกำลังพลที่จบการฝึกหลักสูตรทบทวนตรวจสอบ และประเมินผล ชุดปฏิบัติการทหารพรานรุ่นที่หนึ่ง ณ กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สี่ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น